อ่ะยังไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้
อืม
สวัสดีจ้า
อ้าว
พาแขกรับเชิญมานำเด้อครับเด้อมื้อนี้เด้อ
เพื่อนสนิท
สองท่านครับเพื่อนเพื่อน มากินข้าวร่วมพากันเด้อมาเด้อครับเด้อ
มากินข้าวนะครับเด้อ
สุผู้สุคนเด้อครับเด้อ
เพื่อนแต่ เพื่อนแต่เข้าเป็นผู้บ่าวเฒ่าคู่มือนี่ก็ยังเป็นเพื่อนยังหักยังแพงกันคือเก่า
กินข้าวนำกันครับมื้อนี้ได้ เนื้อย่างครับ
ปลาเผา
ย่างปลาเผาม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 าพี่น้องโอ้ยแดดทะแยงตาผมคักบัดนี้เอ้า
เดี๋ยว
อ้าวสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เอาบาดเนี่ย
เออสบายดีเพิ่นน่ะบ่
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
สบายดีพี่น้อง
เออมามามา โอ้ย
โอ้
แดดกับเข้าตา
กันเลย
อาหารมื้อนี้ของเฮาก็เมนูมีเนื้อย่างเนาะปลาเผา
อันนี้เจียวเพีย อืม
พันข้าวปุ้น
แจ่วขม
เจียวขม
แจ่วขมนะพี่น้องเอ้ย
แก้วผม
นี่
อืม
มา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 
อืม
อืม
ขมพอดีป่ะ
ขมดำ คือพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
ฟัง
อืม มาปุ่นใช่
การแดด
กินเลยเด้อ
อืม ข้าวเหนียว
เนี่ย
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ทำยังไง
อืม จ้ำใหญ่ๆเป่งๆ
แจ่วขมพี่น้องเอ้ยขมลำด้วย
ข้ามเขา
โอ้ย
แสบแห้งบ่
บ้างลูกกินเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมเอาเอา
แกก็โป๊ะ
ใจใหญ่ๆให้พี่ให้น้องเบิ่งเนี่ย
เนาะ
เขาก็ไม่
เราก็ไม่
กินเขาไม่แสบหอม
อืม
ถ้ามาของใหม่ยังก็หอมไปเบิดเนาะ
อืม
เอามันคือแหลดอยู่
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ไม่สนครับ
ลงมือเฮ็ดเองได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนขั้นตอนทำบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยถ่ายตอนกิน
ถ่ายตอนกินเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวงวดหน้าสิถ่ายตอนทำให้เบิ่ง
อืม
นี่เลย ปลาดู
แจ่วขมพี่น้องเอ้ย
เจียวขม กับเนื้อย่าง หรือว่าซีนย่างบ้านเฮาพี่น้อง
บ้านเฮาเอิ้นซีน
อืม
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเอ้ยฝากช่องให้เด้อ
อืม
เดี๋ยวอบเนื้อปะทะปลา ปลาย่าง
อืม
แบบนี้
อืม
ใส่ลาย อืม
จัง
อืม
คำใหญ่
บ่แม่นสิกินได้นี่ยังมีผักอยู่เด้อเจ้าก็ได้
เพราะงั้นมันยำๆกว่า
เนี่ย
ผักอันเดียวกันแหละ
เดียวกัน
ต่างแต่ว่าคนละเนื้อมีผักสลัด
มันถึงขึ้นสูง
อืม คือกัน ผักปลอดสารพิษ
ผักขะเม็ก
อืม
มีฝนตกเว้ยบ่คิดว่าฟันเลยว่าฝนตกแห้ง
ฝนก็ตกเพราะฝน
อากาศดี
เปลี่ยนแปลงแห้งแล้ว
อยู่ใส่รถเลยเนาะกินใส่กันในจาน
ฤดูหนาวฝนตกพี่น้อง
พี่น้อง แซ่บๆ
ทำนี่ไง
ฝนจังฝนด่าง
กินเลยนี่ป่ะ ยังแซ่บอยู่
หวานเนาะ
ไม่รอด
กรอบดี
เนื้อปลา
ฮ้อน
คำเขาพี่น้องเอ้ยมันใหญ่แท้
อ่ะ
เอา
เบิ่งบ่เดียว
แซ่บแห้งเว้ย
อืม อืม
แซ่บหลายเลย
เต็มปากเต็มคำเนอะ
อืม
ขอบคุณพี่น้อง
อืม
ผักใส่ หอก็ผักสมิดพี่น้องเอ้ย แซ่บมันแซ่บ
ผักก็หลายอย่างเลยพี่น้อง ผักชีลาวแน่
ครบอาหารครบหาหมู่เลยนะ
ผักสมิกแน่แตงแน่สลัดแน่หลายอย่างครับ
ประกาศก็ไม่ อืม
ผักกาดก็มี
โอ้ยดูน่ากินเนาะผักเนาะ
อ๋อ นำพวกพวกพระเจ้าพัก
ร้อยพัก
อืม
ลอกน้ำมันออก ตอนปลา
บุญพัน
กินปลา ตอนนี้เรายัง พากินเลยพี่น้องเอ้ยกินน้ำบ่อน้ำ
กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว
ข้างหลังอ่ะเป็นอุปกรณ์การทำมาหากินนะครับ จักรเย็บผ้าครับ
อาชีพเย็บผ้าพี่น้องเอ้ย อาชีพหลักก็เย็บผ้า
แจ่วขมได้ใจดีว่ะ
ผมลำเลยป่ะ
ขมเนี่ย
แม่บ้านบ่มัก
ขมแห้งค่ะ
เรื่องครับอืม
เนาะแบบเดียวก็พอเนาะ
อืม
แม่บ้านบ่มักขม
อืม
ข้อยก็บ่ค่อยมักขม
แต่ว่าเฮามักเนาะ
ข้อยมักออกแจ่วขม
กินกับเนื้อย่างก็เข้ากัน
จำคม หมูคมแล้วแหละ
พ่อบ้านมักขมแม่บ้านบ่มักขม
แจ่วปลา
สุดยอด
นี่แจ่วไปสิ
ใส่คำใหญ่ๆพี่ให้น้องเบิ่ง โอ้
พี่น้องมักแตงแพง แบบ
แป้งกับหวานหวาน
กินนำกันหลายคนแห่งแซ่บพี่น้องเอ้ย
สิแล้วครับผม ไกลบ้านไกลเมือง
ห่างมาเฮ็ดงานกรุงเทพก็ยังกินแบบบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย กินอาหารบ้านเฮานี่แหละ มันจังแซ่บ
ขมขม
อิหยังขม
ขมคัก ขมได้ใจ จุ กินกับจุมึงเด้พี่น้องแต่ว่า
แต่ว่าบ่กิน
ผมกินจุบ่ได้เด้อครับ
ปิ้งเขาเอิ้นหยังวะปิ้งสำละเนาะ
สำละ
ต้องใจบ่ดี
ปิ้งสำละนะพี่น้อง สุกแน่บ่แน่ น้ำข้างหน้าหัวดบัดโอ้
เอากันเป็นหยังนี่
ต้องหอมปี
แจ่วประจำหลายบ่ล่ะ
เป็นไร
นี่
เป็นไร
เค็ม
นี่แจ่วจำตัวนี้ข้อยก็มักแบบนี้แจ่ว ออกส้มๆหวานๆ
ประจำอยู่แล้วเจ้า
<laughs> น่าเค็มมาก่อนบ่
เข้มมาก่อนเลย
เฮ็ดเองนะแต่ เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองเข้มเองพี่น้องเอ้ย
มันเข้มใส่เป็นนัวใส่เป็นนัวหลายๆมันต้องแซ่บ มันต้องให้แซ่บ เนาะ นัวหน่อยบ่แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
ใส่ได้ใส่ได้
ใส่แล้วแซ่บหลาย
ใจหน่อย ใจหน่อยแซ่บหน่อยมัน
นี่ก็คือปลา แถมด้วยมะแกงลูกอีก นี่ว่าต้นน้อยกินร้ายได้พี่น้อง
ว่าหน่อยกินได้มันจังใหญ่ไว้
จะบวช กินแต่จะบวช
อืม เจียวมาจ้ะ เข้มหลาย
ลืมแล้ว
ฮะ
เนาะ ลืมแล้วมันแซ่บของเขาเบิดเลย
เขาก็เบิดบ่
มันแซ่บฮะ
โอ้ยเสียแม่งพี่น้องเอ้ยเขา
พี่น้อง กิน
มันเบิดติ๊บ
เขาเบิด
จนเบิด
หนึ่ง
ติบพี่น้องเอ้ย
มันเบิดติ๊บหนึ่งแซ่บแห้ง ลืมแล้วผมมันลำ หิวข้าวมากพอดี
อืม
บ่แม่นว่าเสื่องติบเขาได้พี่น้องบ่มีหมองตั้งเลยไว้ทั้งรุม มันเต็มกับเขาหลาย
กับข้าวหลายอย่างเนาะ มันสิกิน
พันเนื้อใส่ผัก
นะ
คำใหญ่ๆ
เบิ่งแม่บ้านเฮ็ด
อืม
คำใหญ่ๆเป่งๆ
คำต่อเสียง
แม่บ้านกิน พี่น้องเอ้ย
เรือตาโล
อืม
กินบ่ได้กระตาสวดตาดู แซ่บแห้ง
เอาขอบคุณต่ออีก น้องเอ๋ย
พันเข้าไป
ขอบคุณห่อไปอีก
เขาบ่จิบเลย
เขาเบิดติ๊บหนึ่ง
กินพันบัดนี้
ตามด้วยข้าวปุ้นบัดนี้
ลำดับกระปุ่นลงไป
อ๋อ
อ๋อ
คำใหญ่ๆ
กินกิน
อยู่บ่เนื้อห่อเนื้อ
เขาไปลายแล้ว
ติปลากระตูหนึ่งพี่น้องตัวนะ
<laughs> ต้องปังปัง โอ้เขาปากได้บ่นี่พี่น้องเอ้ยมึงดูพี่น้องเอ้ยตายบาดนี่
แซ่บแห้ง
ตายแล้วบาดนี่เฮ้
เอา
อื
อืม
ม
เป็นไง
แซ่บ
มันกรุบๆเลยว่ะ
บ่ว่าแหละ
กรุบกรุบ
เนาะ
จนว่าบ่ได้บ่
กรุบกรุบ
เอาไป ทำไมร้าย
มันแซ่บเว้ย กินอิ่มแล้วก็เฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย
กินแล้วก็แถวใส่งานคือเก่า
บ่หาก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ยอยู่กรุงเทพ
อยู่ไสก็เฮ็ดคือเก่าพี่น้อง
อยู่ไสบ่หาก็บ่ได้กินคือว่าแล้ว
อยู่ไสบ่หาก็บ่ได้กิน จำแจ่วพริกบ่บัดนี้
อ๋อ
<laughs>
<laughs> มีสองแจ่ว
ผมเจ้าพี่ โอ้มันโพดเว้ย
เรียบร้อยบาดนี้
อืม
อยู่แล้ว
คัก
อืม
อยู่แล้ว
อ๋อพี่น้องเอ้ย
ยิ้มคักแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้
อืม เยี่ยมเนาะ
พี่น้องเอ้ยผู้ใดเข้ามากะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อครับเด้อมื้อนี้ก็
ฝากติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ย
พอสำเนียงก่อนเด้อครับเด้อ เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะอ้าวสวัสดีพี่น้องทั้งหลายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องก็ขอขอบใจหลายๆกับพี่น้องที่เขามารับชมและติดตามเนาะสบายดี
อืม